จิตวิทยากล้าที่จะถูกเกลียดเพื่อสร้างตัวตนตามแบบชีวิตที่ต้องการ คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าชีวิตของคุณ เต็มไปด้วยการทำเพื่อให้คนอื่นพอใจ คุณพยายามทำตัวดีพูดดียิ้มให้ทุกคน แต่ลึกๆในใจกลับรู้สึกอึดอัด เหมือนคุณไม่ได้เป็นตัวของตัวเองจริงๆ คุณอยากปฏิเสธแต่ก็กลัวคนจะไม่ชอบ คุณอยากเลือกเส้นทางของตัวเองแต่ก็กลัวว่าจะถูกวิจารณ์ และหลายครั้งคุณอาจเก็บความฝันไว้เงียบๆ เพราะกลัวว่าจะถูกหัวเราะหรือถูกบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ความกลัวที่จะถูกเกลียด แต่ความจริงคือ ไม่ว่าคุณจะพยายามทำตัวดีแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะพยายามทำให้ใครพอใจมากเท่าไหร่ ก็จะต้องมีบางคนที่ไม่ชอบคุณอยู่ดี แล้วทำไมคุณถึงต้องเสียเวลาทำให้ทุกคนชอบ แทนที่จะใช้เวลานั้น สร้างชีวิตในแบบที่คุณต้องการจริงๆ วันนี้ผมจะพาคุณเข้าสู่ จิตวิทยาแห่งการกล้าที่จะถูกเกลียด เพราะเมื่อคุณกล้าที่จะถูกเกลียด คุณจะได้เจออิสรภาพที่แท้จริง ได้พบความสุขที่ซื่อตรงต่อหัวใจ และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้เป็นตัวคุณเอง บทที่ 1 ทำไมการกล้าที่จะถูกเกลียดถึงสำคัญ ลองจินตนาการนะครับ คุณกำลังอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยคนหลายสิบคน แต่ละคนมีความคิดมีรสนิยมมีความคาดหวังที่แตกต่างกัน บางคนอยากให้คุณเป็นคนสุภาพเรียบร้อย บางคนอยากให้คุณเป็นคนกล้าแสดงออก บางคนอยากให้คุณคิดเหมือนเขา และบางคนอาจอยากให้คุณเป็นเหมือนใครอีกคน แล้วถ้าคุณพยายามทำให้ทุกคนชอบ คุณจะต้องเปลี่ยนตัวเองตลอดเวลา เหมือนนักแสดงบนเวทีที่ต้องสวมหน้ากากหลายชั้น แต่สุดท้ายแล้ว คุณเองต่างหากที่จะค่อยๆลืมไปว่า แท้จริงแล้วคุณคือใครกันแน่ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดีย ที่ทุกคนสามารถวิจารณ์หรือแม้แต่โจมตีคุณได้ภายในไม่กี่วินาที คุณอาจเคยโพสต์อะไรบางอย่าง แล้วมีคนเข้ามาคอมเมนต์แย่ๆ คุณอาจเคยตัดสินใจบางเรื่อง แล้วญาติหรือเพื่อนบอกว่าไม่ควรทำ สิ่งเหล่านี้ทำให้คุณยิ่งกลัวการถูกเกลียด จนเลือกที่จะอยู่ในกรอบที่คนอื่นสร้างไว้ แต่ในทางจิตวิทยา มีหลักการหนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เรียกว่าความไม่เป็นที่ชื่นชอบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หมายความว่า ไม่ว่าคุณจะทำดีแค่ไหน ก็จะต้องมีคนที่ไม่ชอบคุณอยู่เสมอ เพราะความชอบความคิดและมุมมองของมนุษย์ มันไม่เคยเหมือนกันทั้งหมดเลย ลองคิดง่ายๆครับ บางคนชอบกาแฟดำเพราะมันเข้มข้น แต่บางคนบอกว่ามันขมเกินไป ต้องใส่น้ำตาลต้องใส่นมถึงจะอร่อย แล้วแบบนี้คุณจะเลือกแบบไหน คุณจะใส่น้ำตาลลงไปเพียงเพราะกลัวเพื่อนบอกว่าไม่อร่อย หรือคุณจะดื่มกาแฟดำแบบที่คุณชอบจริงๆ ชีวิตก็เหมือนกาแฟแก้วนี้ครับ ถ้าคุณมัวแต่ทำตามรสนิยมของคนอื่น คุณก็จะไม่เคยได้สัมผัสรสชาติที่แท้จริงของชีวิตตัวเองเลย ดังนั้น การกล้าที่จะถูกเกลียด ไม่ใช่การทำตัวก้าวร้าว ไม่ใช่การเห็นแก่ตัว และไม่ใช่การปฏิเสธทุกคนรอบตัว แต่มันคือการยอมรับความจริง ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ทุกคนพอใจ และเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกเป็นตัวเราเอง ในบทต่อไป ผมจะพาคุณไปสำรวจว่า ความกลัวที่จะถูกเกลียดส่งผลต่อชีวิตอย่างไรบ้าง ทั้งในการทำงาน ในความสัมพันธ์ และในความสุขที่คุณคู่ควรจะได้รับ บทที่ 2 ความกลัวที่จะถูกเกลียดส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างไร ความกลัวเป็นเหมือนกรงที่มองไม่เห็น และความกลัวที่จะถูกเกลียด ก็คือกรงชนิดหนึ่ง ที่คอยกักขังชีวิตของคนมากมายเอาไว้ หลายครั้งคุณอาจไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังถูกความกลัวนี้ควบคุมอยู่ 1. ในการทำงาน ลองนึกภาพครับ คุณทำงานในที่ทำงานหนึ่ง มีไอเดียมีความคิดใหม่ๆ แต่คุณไม่กล้าเสนอออกไป เพราะกลัวว่าหัวหน้าจะบอกว่าไม่เข้าท่า หรือกลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะหัวเราะ สุดท้ายคุณก็เก็บมันไว้ในใจ และปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป นี่แหละครับคือสิ่งที่ความกลัวการถูกเกลียดทำ มันพรากความกล้าพรากโอกาส และพรากความก้าวหน้าของคุณไปทีละนิด ลองสังเกตดูนะครับ คนที่กล้าแสดงออกกล้าเสนอความคิดเห็น แม้บางครั้งจะโดนค้านโดนวิจารณ์ แต่พวกเขากลับมักเป็นคนที่ก้าวหน้า และได้รับโอกาสมากกว่าเสมอ 2. ในความสัมพันธ์ ความกลัวที่จะถูกเกลียดทำให้หลายคนยอม แม้ในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากยอม บางครั้งคุณไม่กล้าพูดความจริงกับแฟน เพราะกลัวเขาจะไม่พอใจ บางครั้งคุณไม่กล้าปฏิเสธเพื่อน เพราะกลัวว่าจะเสียความสัมพันธ์ สุดท้ายคุณก็ยอมทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ยอมเก็บความรู้สึกจริงๆของตัวเองเอาไว้ และค่อยๆสูญเสียความสุขในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ความจริงแล้ว ความสัมพันธ์ที่แข็งแรง ไม่ได้เกิดจากการทำให้อีกฝ่ายพอใจเสมอ แต่มันเกิดจากการกล้าที่จะซื่อสัตย์ และกล้าที่จะเป็นตัวเองต่อหน้าคนที่เรารัก 3. ในความสุขส่วนตัว คุณเคยไหมครับ ที่อยากทำบางสิ่งแต่ก็หยุดตัวเองไว้ เพราะกลัวคนอื่นจะมองแปลกๆ อยากไปเที่ยวคนเดียว แต่กลัวคนอื่นจะบอกว่าเหงา อยากเปลี่ยนอาชีพ แต่กลัวญาติพี่น้องจะพูดว่าบ้า อยากใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่กลัวเพื่อนจะบอกว่าไม่ทันสมัย ผลลัพธ์คือ คุณเลือกทำตามเสียงของคนอื่น มากกว่าฟังเสียงหัวใจของตัวเอง แล้วสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้ชีวิต ในแบบที่คุณต้องการจริงๆ สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทำให้เราเห็นชัดเจนเลยว่า ความกลัวที่จะถูกเกลียด คือศัตรูตัวใหญ่ของอิสรภาพและความสุข มันไม่ต่างอะไรจากการ คุณมอบรีโมทควบคุมชีวิตของคุณ ไปอยู่ในมือของคนอื่น ถ้าใครกดปุ่มชอบคุณก็ยิ้ม ถ้าใครกดปุ่มไม่ชอบคุณก็เศร้า ทั้งที่ความจริงแล้ว ชีวิตของคุณ ควรอยู่ในมือของคุณเอง ในบทต่อไป ผมจะพาคุณไปค้นหารากเหง้าของความกลัวนี้ ว่าทำไมมนุษย์เราถึงกลัวการถูกเกลียดมากขนาดนั้น และเราจะเข้าใจมันอย่างไรเพื่อเริ่มก้าวข้าม บทที่ 3 รากเหง้าของความกลัวที่จะถูกเกลียด คุณอาจสงสัยว่าทำไมเราทุกคนถึงกลัวการถูกเกลียด ความจริงแล้วความกลัวนี้มีรากลึกอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์ มาตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์เมื่อหลายพันปีก่อนมนุษย์ยังอยู่กันเป็นเผ่าการถูกปฏิเสธ หรือถูกขับออกจากกลุ่มเท่ากับการถูกทิ้งให้อยู่คนเดียวในป่า และมีโอกาสสูงมากที่จะตาย ดังนั้นสมองของเราจึงถูกโปรแกรมมาให้แสวงหาการยอมรับและพยายามหลีกเลี่ยงการถูกปฏิเสธ แม้เวลาจะเปลี่ยนไปโลกปัจจุบันไม่ได้โหดร้ายแบบนั้นอีกแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องอยู่ในเผ่าเพื่อเอาชีวิตรอด แต่สมองของคุณยังคงส่งสัญญาณเดิมๆอยู่ คุณจึงยังกลัวสายตาคนอื่น กลัวคำพูดของคนอื่น และกลัวการไม่เป็นที่ชื่นชอบ ในสังคมยุคนี้ความกลัวนี้ยิ่งถูกขยายใหญ่ขึ้นด้วยโซเชียลมีเดีย ทุกการโพสต์ทุกการแชร์ทุกการแสดงออก คือการเปิดโอกาสให้คนอื่นตัดสินคุณ เพียงไม่กี่วินาทีคุณอาจได้รับหัวใจนับร้อย แต่ก็อาจได้รับคอมเมนต์แย่ๆที่ทำให้คุณจดจำไปตลอดทั้งวัน มันเหมือนเราเอาชีวิตไปฝากไว้กับปลายนิ้วของใครก็ไม่รู้ และเพราะเรากลัวการถูกเกลียด เราจึงค่อยๆสร้างกำแพงขึ้นมารอบตัวเอง เราพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนอื่นพอใจ พยายามยิ้มแม้ไม่อยากยิ้ม พยายามตอบตกลงแม้ไม่อยากทำ พยายามเดินตามทางที่คนอื่นบอกว่าดีแม้มันไม่ใช่ทางที่เราต้องการ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็คือ เมื่อคุณทำอย่างนั้นไปนานๆ คุณจะเริ่มเชื่อจริงๆว่านี่คือตัวตนของคุณ ทั้งที่ความจริงแล้วมันไม่ใช่เลย มันเป็นเพียงหน้ากากที่คุณสร้างขึ้นเพื่อเอาตัวรอดในสายตาคนอื่น และเมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณอาจหันมามองชีวิตตัวเองแล้วพบว่า คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวจริงของคุณเป็นใคร คุณชอบอะไรจริงๆ คุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน และคุณมีความสุขกับสิ่งใด นี่คือรากเหง้าที่แท้จริงของความกลัวที่จะถูกเกลียด มันไม่ได้มาจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มันฝังอยู่ในจิตใจและระบบความคิดของมนุษย์ตั้งแต่โบราณ เพียงแต่ในยุคนี้เราอาจจะต้องเรียนรู้ใหม่ว่า การถูกเกลียดไม่ได้หมายถึงการถูกขับออกจากเผ่าอีกต่อไป การถูกเกลียดไม่ได้หมายถึงการสูญเสียชีวิต แต่มันหมายถึงการมีอิสระในการเลือกเส้นทางของเราเอง ในบทต่อไป ผมจะพาคุณไปค้นหาความเข้าใจผิดที่ทำให้เรากลัวการถูกเกลียดมากเกินไป และเมื่อคุณเห็นภาพนั้นชัดเจนคุณจะเริ่มรู้ว่าการถูกเกลียดอาจไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คุณคิดเลย บทที่ 4 ความเข้าใจผิดที่ทำให้เรากลัวการถูกเกลียด หนึ่งในสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรากลัวการถูกเกลียด ก็เพราะเรามีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการถูกปฏิเสธ และการไม่เป็นที่ชื่นชอบ เรามักจะคิดว่าถ้ามีใครสักคนไม่ชอบเราแปลว่าเราผิด ถ้าใครบางคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำแปลว่าเราควรเปลี่ยนตัวเอง หรือถ้ามีเสียงวิจารณ์ดังขึ้นมาเราต้องรีบหาทางแก้ไข เพื่อทำให้ทุกคนพอใจ แต่ความจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เครื่องชี้วัดว่าคุณดีหรือไม่ดีเลย การถูกเกลียดไม่ได้แปลว่าคุณเป็นคนเลว การถูกวิจารณ์ไม่ได้แปลว่าคุณไร้ค่า และการที่บางคนไม่เห็นด้วยไม่ได้แปลว่าคุณผิด มันเป็นเพียงมุมมองของคนอื่น ซึ่งอาจแตกต่างจากคุณโดยสิ้นเชิง ลองนึกภาพง่ายๆครับ มีคนชอบกินเผ็ด และมีคนที่กินเผ็ดไม่ได้เลย ถ้าอาหารจานหนึ่งเผ็ดมากคนกลุ่มหนึ่งจะบอกว่าอร่อย ในขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งอาจบอกว่ามันแย่ที่สุด แล้วคุณจะตัดสินอย่างไรว่าอาหารจานนี้ดีหรือไม่ดี ความจริงก็คือมันไม่ได้มีคำตอบเดียว มันขึ้นอยู่กับลิ้นของแต่ละคน เช่นเดียวกันกับชีวิตคุณ คุณไม่สามารถใช้ลิ้นหรือสายตาของคนอื่นมาตัดสินคุณได้ เพราะคุณคือคุณไม่ใช่พวกเขา ความเข้าใจผิดอีกอย่างคือหลายคนคิดว่าการถูกเกลียดจะทำให้เราสูญเสียทุกอย่าง เรากลัวว่าจะสูญเสียความรัก สูญเสียเพื่อน สูญเสียโอกาส หรือแม้แต่สูญเสียความเคารพจากคนรอบตัว แต่ความจริงแล้วคนที่รักคุณจริงๆ จะไม่หายไปเพียงเพราะคุณกล้าที่จะเป็นตัวเอง เพื่อนที่เห็นคุณค่าในตัวคุณจะไม่ตัดคุณออกจากชีวิตเพียงเพราะคุณไม่ทำตามที่เขาต้องการ และโอกาสที่แท้จริงมักจะมาพร้อมกับการที่คุณยืนหยัดในเส้นทางของตัวเอง สิ่งที่คุณอาจสูญเสียจริงๆ มีเพียงคนที่ไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวคุณตั้งแต่แรก และนั่นไม่ใช่การสูญเสียแต่มันคือการคัดกรองคนที่ไม่เหมาะกับชีวิตคุณออกไป เมื่อคุณเริ่มมองเห็นความจริงนี้ คุณจะค่อยๆปลดล็อกความกลัวในใจ คุณจะเข้าใจว่าการถูกเกลียดไม่ใช่การถูกตัดสินโทษ แต่มันเป็นเพียงการที่โลกยืนยันว่าคุณกำลังเลือกเส้นทางของคุณเอง ในบทต่อไป ผมจะพาคุณไปทำความเข้าใจว่า การกล้าที่จะถูกเกลียดไม่ใช่เรื่องของการท้าทายคนอื่น แต่มันคือพลังแห่งการยืนหยัดที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้จริงๆ บทที่ 5 การกล้าที่จะถูกเกลียดคือพลังแห่งการยืนหยัด หลายคนเข้าใจผิดว่า การกล้าที่จะถูกเกลียด คือการไม่สนใจความรู้สึกของใครเลย แต่ความจริงแล้ว มันไม่ใช่การทำตัวแข็งกร้าว ไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่งรอบตัว และไม่ใช่การเดินชนกับโลกทั้งใบ แท้จริงแล้ว การกล้าที่จะถูกเกลียด คือการยืนหยัดในสิ่งที่คุณเชื่อมั่น และซื่อตรงต่อหัวใจของคุณเอง ลองนึกถึงคนที่คุณเคารพ ไม่ว่าจะเป็นนักปรัชญา นักคิด นักประดิษฐ์ หรือศิลปินผู้สร้างผลงานยิ่งใหญ่ ทุกคนล้วนผ่านเสียงวิจารณ์ ล้วนเคยถูกต่อต้าน และล้วนเคยถูกเกลียดมาก่อน ถ้าพวกเขาเลือกที่จะเงียบ เลือกที่จะเอาใจคนอื่น และเลือกที่จะไม่ยืนหยัดในสิ่งที่ตนเองเชื่อ เราคงไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในโลกทุกวันนี้ เพราะฉะนั้น การกล้าที่จะถูกเกลียด จึงไม่ใช่เรื่องของการสร้างศัตรู แต่มันคือการสร้างพลังภายใน พลังที่ทำให้คุณไม่หวั่นไหวกับเสียงนินทา ไม่สั่นคลอนเมื่อถูกปฏิเสธ และไม่ทิ้งเส้นทางของคุณ เพียงเพราะคนอื่นบอกว่ามันไม่ใช่ เมื่อคุณยืนหยัดได้ คุณจะเริ่มดึงดูดคนที่เห็นคุณค่าในตัวจริงของคุณ เข้ามาในชีวิต และเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมองย้อนกลับมาแล้วพบว่า คนที่ยังคงอยู่เคียงข้างคุณ คือคนที่รักคุณเพราะคุณเป็นคุณจริงๆ ไม่ใช่เพราะหน้ากากที่คุณสวมเอาไว้ ดังนั้น การกล้าที่จะถูกเกลียด จึงไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่มันคือประตูสู่เสรีภาพที่แท้จริง และเป็นรากฐานของชีวิตที่คุณภาคภูมิใจ บทที่ 6 การยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ หนึ่งในความจริงที่หลายคนไม่อยากยอมรับก็คือ ไม่ว่าคุณจะพยายามดีแค่ไหน คุณก็ไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ บางคนอาจชอบในสิ่งที่คุณทำ แต่ก็จะต้องมีอีกบางคนที่ไม่ชอบอยู่ดี คุณอาจทำงานอย่างตั้งใจที่สุด แต่ก็ยังมีคนบอกว่ายังไม่ดีพอ คุณอาจพูดด้วยความหวังดี แต่ก็ยังมีคนเข้าใจผิดและตำหนิคุณ นี่คือธรรมชาติของโลกใบนี้ เพราะมนุษย์แต่ละคนมีมุมมองความคิด และความคาดหวังที่แตกต่างกัน หากคุณใช้ชีวิตโดยหวังว่าจะได้รับการยอมรับจากทุกคน คุณจะเหนื่อยและหมดพลังไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และที่แย่ที่สุดก็คือ คุณจะสูญเสียตัวตนของคุณไปเรื่อยๆ ลองนึกภาพคนที่ยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชน เขาต้องหันซ้ายหันขวาตลอดเวลา เพื่อพยายามทำให้ทุกคนรอบตัวพอใจ สุดท้ายเขาไม่ได้เดินไปข้างหน้าเลย แต่กลับติดอยู่กับที่ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เมื่อเราพยายามเอาใจทุกคน เราจะไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้จริง การยอมรับว่าคุณไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ จึงไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคืออิสระ เพราะเมื่อคุณหยุดพยายามทำให้ทุกคนรัก คุณจะมีเวลามากขึ้นที่จะรักในสิ่งที่คุณทำจริงๆ และเมื่อคุณกล้าที่จะเลือกเส้นทางของตัวเอง คุณจะดึงดูดผู้คนที่เห็นด้วยและเข้าใจคุณเข้ามาเอง สุดท้ายแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องมีคนทั้งโลกอยู่ข้างคุณ คุณแค่ต้องมีตัวเองอยู่ข้างคุณให้ได้ก่อนเท่านั้น บทที่ 7 การปกป้องตัวตนที่แท้จริง ทุกคนล้วนมีตัวตนที่แท้จริงอยู่ข้างใน แต่ปัญหาคือเรามักซ่อนมันไว้ เพราะกลัวว่าจะถูกเกลียดถูกตัดสินหรือถูกปฏิเสธ หลายครั้งเราสวมหน้ากาก พูดในสิ่งที่ไม่อยากพูด ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ เพียงเพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ในระยะยาว การทำแบบนั้นทำให้เราหลงลืมว่าตัวเองเป็นใคร และทำให้เราห่างออกไปจากชีวิตที่เราต้องการจริงๆ การปกป้องตัวตนที่แท้จริง ไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่ง แต่มันคือการกล้าที่จะบอกว่า นี่แหละคือฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อ และนี่คือเส้นทางที่ฉันเลือกเดิน คุณอาจถูกเกลียดบ้าง คุณอาจถูกวิจารณ์บ้าง แต่คุณจะได้สิ่งที่มีค่ามากกว่านั้น คือความสบายใจในหัวใจตัวเอง เมื่อตัวตนที่แท้จริงของคุณได้รับการปกป้อง คุณจะไม่ต้องเหนื่อยกับการแกล้งทำ คุณจะไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะมองอย่างไร และคุณจะสามารถทุ่มพลังทั้งหมด ไปกับการสร้างชีวิตในแบบที่คุณฝันจริงๆ สุดท้ายแล้ว โลกอาจไม่ได้ต้องการให้ทุกคนเหมือนกัน แต่โลกต้องการคนที่กล้าเป็นตัวเอง และยืนหยัดในความจริงของหัวใจ บทที่ 8 การใช้ความกล้าที่จะถูกเกลียดสร้างชีวิตที่ต้องการ เมื่อคุณเริ่มเข้าใจว่า การถูกเกลียดไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัว คุณจะเริ่มเห็นว่ามันคือเครื่องมือที่ทรงพลัง คุณสามารถใช้มันเป็นตัวชี้นำว่า สิ่งที่คุณเลือกทำคือสิ่งที่สอดคล้องกับตัวตนของคุณจริงๆ ทุกครั้งที่คุณยืนหยัดในความเชื่อของตัวเอง แม้ว่าจะมีเสียงวิจารณ์เข้ามา คุณกำลังสร้างชีวิตที่คุณเป็นผู้ควบคุมเอง ลองคิดถึงคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ พวกเขาไม่ได้ทำเพื่อให้ทุกคนชอบ พวกเขาทำสิ่งที่ตัวเองเชื่อ แม้ว่าบางครั้งจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ ความกล้าที่จะถูกเกลียด ช่วยให้คุณกล้าเลือกเส้นทางของตัวเอง ช่วยให้คุณกล้าแสดงความคิดของตัวเอง และช่วยให้คุณไม่เสียเวลาไปกับการพยายามเอาใจทุกคน การฝึกใช้ความกล้าที่จะถูกเกลียด เริ่มจากการสังเกตตัวเอง คุณต้องถามตัวเองว่า สิ่งที่คุณทำในวันนี้ เป็นสิ่งที่คุณเลือกเองจริงๆ หรือแค่ทำเพื่อคนอื่น เมื่อคุณเริ่มทำได้ คุณจะรู้สึกเบาใจขึ้น คุณจะเห็นความชัดเจนในชีวิตมากขึ้น และคุณจะเริ่มสร้างชีวิตตามแบบที่คุณต้องการอย่างแท้จริง บทที่ 9 การกล้าที่จะถูกเกลียดคือกุญแจสู่ชีวิตที่ภาคภูมิใจ ตอนนี้คุณเริ่มเข้าใจแล้วว่าความกลัวการถูกเกลียด คือสิ่งที่จำกัดชีวิตคุณมาโดยตลอด คุณรู้แล้วว่าการถูกเกลียดไม่ใช่ความล้มเหลว และการยืนหยัดในตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด เมื่อคุณกล้าที่จะถูกเกลียด คุณจะได้พบกับความอิสระ คุณจะได้เลือกเส้นทางชีวิตของตัวเอง และคุณจะได้เป็นตัวคุณในแบบที่แท้จริง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตที่ตัวเองอยากมี ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะบอกว่า นี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อและนี่คือเส้นทางที่ฉันเลือก ในโลกที่คนจำนวนมากวิ่งตามความคาดหวังของคนอื่น คนที่กล้าที่จะเป็นตัวเอง จะกลายเป็นคนที่โดดเด่น และมีพลังมากที่สุด จำไว้เสมอ การกล้าที่จะถูกเกลียดไม่ใช่การทำร้ายใคร แต่เป็นการให้คุณค่าแก่ตัวเอง และสร้างชีวิตที่คุณภูมิใจอย่างแท้จริง หากคุณพร้อมจะเริ่ม ให้วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความกล้าที่จะถูกเกลียด และเริ่มสร้างตัวตนของคุณตามแบบชีวิตที่คุณต้องการ ติดตามช่อง The Richman 101 เพื่อเรียนรู้จิตวิทยาเทคนิคและแรงบันดาลใจ ที่จะช่วยให้คุณกล้าที่จะเป็นตัวเอง และสร้างชีวิตในแบบที่คุณภูมิใจ